สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานครับวันนี้โค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ นะครับ ก่อนที่จะไปชมการวิเคราะห์นะครับอยากให้ เอฟ ซี ของนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้เยอะๆนะครับ ต่อไปนี้นะครับเป็นการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ครับรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับเพราะว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเราได้ไปสองคู่คือสเปนกับอิตาลีคือเข้ารอบไปแล้วครับตอนนี้เป็นรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับของสายล่างนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติสาธารณรัฐเช็กกับทีมชาติเดนมาร์กหรือว่าทีมโคนมนะครับ ซึ่งคู่นี้ครับจะทำการเตะเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาครับที่สนามบากิโอลิมปิยาสตาดิโอนะครับ โอ้ถือว่าเป็นห้าทุ่มของบ้านเรานะครับซึ่งรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับทีมสาธารณรัฐเช็กหรือทีมเช็กนะครับเอาชนะทีมชาติฮอลแลนด์สองประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนทีมโคนมเดนมาร์กนะครับ เอาชนะทีมชาติเวลส์สี่ประตูต่อศูนย์ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์เป็นอย่างมากกับทีมชาติเดนมาร์กนะครับถือว่า ฟอร์มแกร่งพอสมควรทางทางเดนมาร์กได้เช็คนะครับถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ทั้งคู่นะครับ ผมเราจะลองมาเช็คความพร้อมสภาพของทั้งสองทีมครับมาพบกับทีมเช็คครับกุนซือสโล ยายาโรสลาฟซิลฮาวีนะครับถือว่าเกมนี้ครับแบบเอาชนะแบบฮอลแลนด์มาพี่ล็อกสองประตูต่อศูนย์นะครับ เกมนี้ครับจะได้ตัวแยนบอลลิวนะครับแบ็กซ้ายคนสำคัญที่พ้นจากการโทษแบนครับน่าจะออกสตาร์เป็นตัวจริงนะครับ ส่วนนักเตะคนอื่นๆถือว่าน่าจะลงสู่สนามพวกพาทิชิกอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ ยาคุฟยังโต้นะครับถือว่าเป็นนักเตะที่อันตรายของทีมเช็คนะครับ ส่วน สโมสรหรือขออภัยครับส่วนทีมชาติเดนมาร์กของกุนซือแคสเปอร์ยูมันนะครับถือว่าโชว์ฟอร์มได้อันยอดเยี่ยมครับที่เอาชนะสองเกมติดต่อเนื่องแล้วก็ยิงได้ตั้งถึงแปดลูกนะครับน่าจะ ใช้ชุดเดิมในการลงสู่สนามแมตช์ที่เจอ กับถลุงเวลซีประตูต่อศูนย์ครับแต่ตอนนี้ครับต้องรอเช็คสภาพความพร้อมของ ไซมอนเคียร์ครับปากกาหลังที่เจ็บแมตช์ที่เจอกับเวลนะครับ ส่วนนักเตะคนอื่นๆน่าจะลงสู่สนามได้พวกโยอาคิมแอนเดอร์เซนอะไรพวกนี้ครับถือว่าเป็นศูนย์หน้าแล้วก็ยูซุฟโพเซนครับที่ได้รับบาดเจ็บไปนะครับ ส่วนนักเตะที่เข้าอาจจะลงสู่สนามของทั้งสองทีมครับส่วนทีมเช็คครับผู้รักษาตัวเป็นโทมัสวาดิกนะครับวลาดิเมียร์คูลาฟนะครับ แอนเดเซกุสตาครับโทมัสคาลาสครับยันบอลิวนะครับส่วนคู่กองกลางเป็นโทมัสซูเซกับโทมัสโฮนะครับ ส่วนสามประสานในบนเป็นลูคัสมาโซปุสนะครับอันโตนิโอบาลัสยาคุฟยังโตแล้วก็ศูนย์หน้าตัวความหวังคือพาทิกชิกนะครับที่ลงสู่สนาม ส่วนทีมชาติเดนมาร์กครับ น่าจะมาด้วยระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับผู้รักษาตัวเป็นครัชเปอร์ชไมเคิลนะครับสามกองหลังคืออันเดสคริสเตนเซนครับโยอาคิมแอนเดอร์สันครับยานิกเวสเดนการ์ดนะครับส่วนสี่กองกลางคือ ยันสลัดนะครับปีแอร์ฮอยเบิร์กครับโทมัสดาเลนี่นะครับโยอาคิมมาเอเล่นะครับแล้วก็มาตินเวเบกจากบาร์เซโลนานะครับส่วนคู่กองหน้าเป็น มิเกลดัมกาแล้วก็แคชเปอร์ ดอนเบิร์กครับถือว่าเป็นกองหน้าตัวหวังของทีมชาติเดนมาร์กนะครับซึ่งทั้งสองทีมถือว่ามีคุณภาพและมาตรฐานทั้งผู้เล่นและก็ทั้งประสบการณ์ของทีมเนี่ยถือว่าพอๆกันนะครับคู่นี้ยิงกันถึงแปดลูกผมคิดว่า แต่จังหวะอะไรต่างๆครับถือว่าคู่คู่เนี่ยถือว่ายิ่งเล่นยิ่งดีขึ้นนะครับวันนั้นทีมชาติ เช็คที่เอาชนะฮอลแลนด์เพราะฮอลแลนด์คือมัตทาเดลิกโดนถูกใบแดงโดนไล่ออกนะครับ ส่วนเกมนี้ผมคิดว่าทีมจาก สแกนดิเนเวียนนะครับ คือทีมโคนมเดนมาร์กเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่เล่นได้ดีพอสมควรผมคิดว่าทีมชาติเดนมาร์กเนี่ย น่าจะทำเซอร์ไพรส์อีกครั้งหนึ่งคือถ้าลูกเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับ คู่นี้นะครับโค้ชเตี้ยฟันธงฟันทิ้งอยู่ที่ว่าเดนมาร์กทีมโคนมไม่มีผิดหวังนะครับ ในท้ายที่สุดนะครับช่องเรามีสามช่องทางให้ได้รับชมคือ Facebook YouTube Blockdit นะครับ The Mustard Seed Fc นะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้เยอะนะครับฟันธงเดนมาร์กนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ